สำหรับคนที่อยากจะลดบริโภคผลิตภัณฑ์ที่มาจากสัตว์นะครับ เราก็สามารถอร่อยกับบราวนี่ได้เหมือนกันครับ เพราะว่านี่คือ วีแกนดับเบิ้ลช็อกโกแลตบราวนี่ครับ สำหรับบราวนี่สูตรนี้นะครับพลจะทำในพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับขนาด สิบหกคูณสิบหก เซน ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ใช้ที่ขนาดใกล้เคียงกันได้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นจากการทำส่วนประกอบของบราวนี่กันก่อนนะครับ โดยที่พลจะเริ่มจากการนำ shortening น้ำมันรำข้าวไปตั้งไฟให้ละลายนะครับสำหรับ shortening น้ำมันรำข้าวนะครับทำจากน้ำมันรำข้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับจึงเหมาะกับการทำเบเกอรี่ในแนวเพื่อสุขภาพรวมถึงเบเกอรี่แนววีแกนด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับเรายังได้ประโยชน์จากวิตามินและก็สารอาหารตามธรรมชาติที่มีอยู่ในน้ำมันรำข้าวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น oryzanol phytosterol และก็วิตามิน อี ครับ และที่สำคัญนะครับเขายังช่วยชูรสชาติของเบเกอรี่ของเราเนี่ยให้โดดเด่นด้วยครับ เพราะว่าใน shortening น้ำมันรำข้าวนะครับไม่มีการเติมสีหรือแต่งกลิ่นแต่อย่างใดครับนำ shortening น้ำมันรำข้าวนะครับตั้งไฟครับ เราละลาย shortening น้ำมันรำข้าวนะครับ เสร็จแล้วเราใส่นมโอ๊ตครับ ถ้าใครไม่มีนมโอ๊ตนะครับ เราสามารถใส่เป็นนมถั่วเหลืองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ กลิ่นวานิลาครับผม ปิดไฟครับผม ยกออกจากความร้อน คนเล็กน้อย ใส่น้ำตาลทรายครับ ตามด้วยดาร์กช็อกโกแลตครับ ช็อกโกแลตละลายดีแล้วนะครับ ใส่แป้งครับ ผงโกโก้และเกลือครับ ระหว่างนี้นะครับ เตาอบของพลอยู่ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เราใช้โปรแกรมพัดลมนะครับ คนจนส่วนผสมของเราเนียนดีนะครับ ไม่เหลือแป้งที่ยังเป็นก้อนๆอยู่นะครับ ถ่ายใส่พิมพ์ครับ เราจะอบบราวนี่ของเรานะครับ ให้สุกดีใช้เวลา ยี่สิบ นาทีครับ ส่วนของบราวนี่ของเราสุกดีแล้วนะครับ เราจะพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาทำช็อกโกแลตกานาชที่มีกลิ่นอายของพีนัทบัตเตอร์ครับ เรานำดาร์กช็อกโกแลตนะครับ มาตุ๋นบนหม้อน้ำร้อนนะครับ พอละลายดีแล้วยกออกจากความร้อนครับ เพื่อให้ตัวหน้าของเรานะครับ มีความนุ่ม พลจะใส่ shortening น้ำมันรำข้าวขิงลงไปครับ ตามด้วยส่วนประกอบของ peanut butter ครับ peanut butter ก็จัดเป็นส่วนประกอบที่เป็นวีแกนนะครับ สูตรนี้นะครับพลใช้เป็น peanut butter แบบ creamy นะครับ จะไม่มีตัวเม็ดถั่ว แต่ถ้าเกิดใครชอบให้มีเนื้อสัมผัสเพิ่มเติม จะใช้เป็นแบบ crunchy ก็ได้นะครับ และสำหรับบางคนนะครับที่อาจจะบอกว่าไม่ชอบ peanut butter ถ้าไม่ชอบ peanut butter ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องใส่ครับ ให้เพิ่มสัดส่วนของ shortening ขึ้นมานะครับ อีกประมาณ สิบห้ากรัม เป็น ยี่สิบห้ากรัมครับคนนะครับให้ shortening แล้วก็ peanut butter ละลายดีครับ ตอนนี้บราวนี่ของเราเย็นดีแล้วนะครับ ใส่หน้าตัวกานาชลงไปเลยครับ โยกพิมพ์เบาๆนะครับ ให้ช็อกโกแลตคุมหน้าทั่วดี หลังจากนั้นนะครับ เราจะเอาไปแช่เย็นเป็นเวลา สอง ชั่วโมงให้เซ็ตตัวดีครับ ขนมของเรานะครับ เวลาที่เราใช้พิมพ์แบบถอดก้นได้นะครับ ก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะมากทีเดียวครับ แบ่งให้เป็นชิ้นเท่าๆกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ตัวเนื้อบราวนี่นะครับ ก็จะเป็นสไตล์แบบ fudgy นะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยช็อกโกแลตส่วนนี้ก็จะมีลักษณะเหมือนกับกานาชนะครับ แต่สูตรนี้เป็นสูตรแบบวีแกนครับ และนี่ก็คือวีแกนดับเบิลช็อกโกแลตบราวนี่ครับ